นี่อืม มันก็สุดยอดเลยเว้ย ยอมเลย แต่ว่าแซ่บพี่น้อง กินแห้งแต่ว่าแซ่บ กราบสวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับอาวหำแหล่เหมือนเดิมเช่นเคย หากินข้าวนำกันครับวันนี้ พี่น้อง มื้อนี้ต้มป่น ป่นปลายอนป่นโต กับส้มผัก อาหารเลิศๆทั้งนั้น <laughs> จะเลื่อนอาหารดีเลยพี่น้อง มีแต่จอยดีดอก <laughs> จอยขึ้นจอยขึ้นผมเสมอนี่ กินข้าวแซ่บเบิ่งดูป่นโตด้วยนี่ อืม อืม ส้มผัก อืม ส้มผักกาด อืม สุดอยู่กับนี้ อืมป่นปลายอนเนาะเนาะ มันก็สุดยอดเลยเว้ย อืม อืม ปลาตัว อืม ตัวปลายอนไหม อืม ปลาน้ำโขงเหรอพี่น้อง ปลาน้ำโขงเพิ่นจะกินแห้งจังหน่อยแต่ว่าแซ่บพี่น้อง กินแห้งแต่ว่าแซ่บ ปลาน้ำโขง โอ้แซ่บ เฮ็ดคลิปไปก็ พี่น้องมันก็คอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์พี่น้อง เพราะว่า ภาพรวมดูดีแล้วผมว่า ขาดแต่เสียงท่านว่า เสียงรบกวนเยอะไปหน่อย ใส่ไมค์ด้วยภาษาเหนือ <laughs> ยอมได้ซื้อไมค์มาใส่อยู่พี่น้อง ใช้มีเงินมีทองก่อน ไปเขา
โอ้
เอามามามา
เอา
อืม
มันคอนเทนต์อยู่บ่
ยังคอนเทนต์อยู่
ลองกินอยู่
<laughs>
โอ้ ใครอยู่ทางเขาขับบ่ดื้อคือบ้านเขาไหม ขี้หยอกขี้ยาน
เป็นนายเนาะ
เออ
ส่วนผมมาเจอด้วยกัน
เมื่อคืนก็เอาส่วนคุณพ่อเมื่อคืนไง
ผมชอบนะใกล้ๆกันนะ
เออ โอ้
ส่วนมันยุดส่วนไอ้คว้างเจอมั้ย
ลูกน้องสุดอยู่ใกล้บ้านตัวแล้ว
อืม นั่นเหรอไผ่ไผ่
กลุ่มสี่ห้าคนมาตัว
เห็นไหม
พวกอีหญิงแล้วก็ลูกไอ้ฝักไอ้ฟ้าปืนครับไปจับกุมกันไปยามค่ำเมื่อคืน
ถ้าบ้านเฮานี่บ่เดี๋ยวนี้
เออบ้านเราเนี่ยมันพืชลูกไก่เลย
ห่วย
ไปยงหอหอคำบ่ดื้อมันคันดื้อครับเบิดสวนอยู่นี่ ขนาดสองเดือนจะจบขายจนนี่ก็ได้
สิบ่เป็นไข่โป้งบ่ล่ะบัดนี้ซุมนี่
เอ
ยามมันเป็นไข่โป้งกับมืออยู่
อย่านย่าน เออย่าน ย่านนี่ไฟ ย่านเอาไมโครไปขุดดินฝังขุดไว้ก่อนดู ยานมันดันผมกบลง
เออเออ
เอาไมโครเสียโจว่าจบให้ตัวตก
เออเออเออ คนรักกี่อย่างคุณเนาะ อืม สุดยอด ตัวไหมโอ้โหนะตัวนี้ไม่ใครพร้อม ครับ <laughs> โอ้ ปลาย้อนเหรอพี่น้อง สุดยอดเลย อืม เข้าเกือบติ๊บ แซ่บเลย อืม โอ้คัก <coughs> สวนปลาย้อน อืม เดี๋ยวไม่ต้องกินเจ้าพี่ <laughs> เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน จงให้อยู่ หัวมัน เจ้าขายร้านไหนร้าน ขายร้านไหน
ขายตะจุกประมาณนี้ไหม
เอาเอาก็เท่าไหร่
ฮะ
ก็เท่าไหร่
สิบห้าบาทเจ็ดสิบว่ะ
โอ้ บันนี้ร้านสับกันเมื่อไหร่
สากรก็ที่วันที่วันที่สิบแปด
โอ้
วันที่สิบแปดมาติดธุระไหม
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดมันอาคารหน่ะ
เออ สิบแปดพอดีไปเบิ้งหมอหลอกหมอลำอยู่นาเจริญมาเลย
โอ้สมพอเนาะ
เออ ไปจุกวันที่สิบแปดก็ไปท่าขายหมูกินเนื้อกินอะไรอยู่เถอะโอ้ย
ของใครกันขายมื้อบ้านแหละครับหยุดขายตรงนั้นแหละ
เออ สิบแปดก็จะไปเฮ็ดเดี๋ยวเพื่อนพี่น้องก็ไปกินข้าวอย่างลำยุทธนะ
เออเออ
เฮ็ดปลาพี่น้องกินเลยนะ
สิหันโทรหาเจ้า ไอ้พ่อเฒ่าเจ้ารถใหญ่มาอันมั่งก่อไผ่ให้ดอก
ว่าไพ่ทำไหน
โอ้ยก่อนะ
หลายปะ
ในสวนปาล์ม
ในสวนปาล์มบ่
อืมอืม เดี๋ยวสิโทรหาเราดอกพร้อมพุ่นละ
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเขาไปไปเบิ้งก็ได้เออเดี๋ยวบอกเรามาเบิ้งก็ได้ คันบอกไอ้นี่ คันมันง่ายดิแม่ครัวไปซื้อลงเลย
ต้นไผ่กิมซุ่งนะ
เออ
เอาง่ายๆรถไถดันออกดันออกมันอยู่ขะเลาะ ระหว่างต้นปาล์มค่อย ค่อยไปปลูกแล้วโอ้ยมันบ่เป็นท่าก็จะเอาออก
อืม
ปาล์มบ่เป็นหมากปาล์มบ่เป็นหมาก
โอ้ยว่าแต่ปาล์ม แค่ติดกับของไอ้มิกนี่ยังว่าสุดล่างเนาะ
เออยางบ่
ก็ขึ้นจักต้นเลยตายวัด
โอ้
ตายเนี่ยเป็นต้นแค่ต้นแก่เนี่ย
พลาดเลยยังบ่
มันจะเป็นผู้ใดกระปุกมันไม่ค่อยได้ขายของกระละเออเดี๋ยวไป
เป็นท่าบ่เป็นท่า
มันแพ้อะไรคืออย่างนี้ เอาจะโทรบอกเจ้า
เออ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  เดี๋ยวสู้หาหรอก
มันมีแนวไส้ทางหน้าไหม
บ่
มีแนวไส้ทางหน้ายื่นไปประมาณจากเม็ดนึงนะ ตามออกไปก็ตามแต่ระบบของเราเฮ็ดง่าย
รถใหญ่เนาะของเราเนาะ
เออ มันเปลือง
รถข่อยมันเฮ็ดบ่ได้รถข่อยมันน้อย
โอ้ยจะเพชรมันทุกข์ก่อน วันนี้ตามไปมาเฟืองใบสีข้างหน้าเนาะบักโควิดอะ
เออ
เดี๋ยวต้องกระแตกเบิดอีก
เสียงกันอีกดิ
เออ อันซ่อมเป็นก็ถ่ายแล้วค่าอะไรก็ประมาณเกือบหมื่นแต่ค่าอะไรก็ได้
ครับ
เฮ็ดไปเฮ็ดมากับซ่อมทำตู้เดือนกับ ได้วิสาบรหลายกับตู้เดือนเกี่ยวเนี่ย
เออ
ตัวที่เพียนใส่ตัวที่ว่าจากข้าวขัดไม้ก็ได้ เฮ็ดเครื่องไม้เลยคนละทอน
ว่าอยู่รถเจ้าช่วงนึงคือหายไปไสว่าร้านก็บ่ค่อยขี่เฮ็ดเครื่องบ่
เออ
บ่หลายมันเลย
เบิดสี่หมื่น
อืม พาเหรอ
ฮะ
พาเครื่องเลยเหรอ
มวยเปลี่ยนไม้เบิดละพวกบุกสูบพวกแหวนอะไรอะไรบ่ดีเปลี่ยนออกเบิดเลยข้างในหั่น เบื้องเราลอกเราลิ้นกับเปลี่ยนไหม
เออเออ
เฮ็ดบัดนี้ติดขึ้นในบ่ควรแล้วมันนี่ นิ่งแล้วมันนะเออ
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากตอนเพื่อนสวัสดีครับ